เวลาเราซื้อ Ebook หรือว่ายืมหนังสือจากห้องสมุดดิจิตอลเนี่ย เคยคิดกันไหมคะว่า เอ๊ะ แล้วเขาป้องกันไม่ให้เราส่งไฟล์ต่อให้เพื่อนเป็นร้อยๆ คนได้ยังไง วันนี้แหละครับ เราจะมาคุยกันถึงเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ที่ชื่อว่า Readium LCP บอกเลยว่าฉลาดมากๆ ครับ เอาล่ะครับ วันนี้เราจะมาดูกันตั้งแต่ต้นเลยนะ เริ่มจากปัญหาโลกแตกของการแชร์ไฟล์ดิจิตอลนี่แหละ แล้วมาดูกันว่าเจ้า LCP เนี่ยมันทำงานยังไง แล้วสำหรับคนอ่านอย่างเราๆล่ะ มันจะยุ่งยากหรือเปล่า แล้วก็แน่นอนครับ เรื่องการยืมคืนหนังสือดิจิตอลไปจนถึงการรับมือกับพวกที่ชอบละเมิดลิขสิทธิ์แบบจริงจัง LCP จัดการได้หมดเลย มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะครับ คือต้องบอกว่าในโลกดิจิทัลเนี่ย การ Copy ไฟล์มันง่ายซะยิ่งกว่าอะไรดี แค่คลิกขวาแล้ว Copy Paste จบเลย นี่แหละครับ คือความท้าทายสุดๆ ของคนทำคอนเทนต์ดิจิทัลทุกคนเลย มันก็เลยเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาครับว่า เอ้า แล้วเราจะปกป้องไฟล์ที่มันเกิดมาเพื่อให้แชร์ได้ง่าย ๆ แบบนี้ได้ยังไง นี่แหละครับ คือโจทย์หลักที่ LCP ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้เลย คือทำยังไงไม่ให้การส่งต่อให้เพื่อนแบบเล่นๆ เนี่ย มันลุกลามจนกลายเป็นปัญหาระดับชาติ โอเค ทีนี้มาดูฝั่งคนขายกันบ้างดีกว่าครับ ว่าเขาใช้ LCP มาช่วยปกป้องหนังสือของเขาได้ยังไง กระบวนการฝั่งคนขายเนี่ยนะ จริง ๆ ง่ายมากเลยครับ มีแค่ 3 สเต็ปง่าย ๆ เลย 1 คืออัปโหลดไฟล์หนังสือเข้าไปในระบบ ไม่ว่าจะเป็น EPUB PDF หรือหนังสือเสียงก็ตาม 2 คือ ระบบ LCP ก็จะทำการเข้ารหัสไฟล์นั้นทันที แล้วก็สร้างกุญแจเฉพาะสำหรับไฟล์นั้นขึ้นมา 1 ดอก แล้วก็ 3 จบแล้วครับ ไฟล์ที่ถูกล็อกไว้เนี่ยก็พร้อมสำหรับเอาไปขายหรือให้ยืมได้เลย เห็นไหมครับว่ามันง่ายนิดเดียวทำครั้งเดียวจบไม่ยุ่งยากเลย นี่แหละจุดแข็งของมันเลย เอาละครับ นั่นคือเรื่องหลังบ้านของคนขาย ทีนี้มาถึงเรื่องของเราๆกันบ้างดีกว่า ในฐานะคนอ่านเนี่ย ตั้งแต่เรากดจ่ายเงินซื้อหนังสือ จนถึงตอนที่ได้เปิดอ่านหน้าแรกเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ให้เพื่อเห็นภาพชัดๆนะครับ เราลองมาสมมุติตัวละครนักอ่านคนหนึ่งขึ้นมาดู เธอเพิ่งซื้อ Ebook เล่มใหม่มาหมาดๆเลย แล้วก็กำลังจะไปนั่งอ่านชิลๆในสวนด้วยมือถือ แต่เบื้องหลังความชิลเนี่ย มันมีเทคโนโลยีที่ทำงานอยู่เงียบๆนะครับ
พอเราซื้อหนังสือปุ๊บเนี่ย อย่างแรกเลย เราจะได้ไม่ได้ไฟล์หนังสือตรงๆนะครับ แต่เราจะได้สิ่งที่เรียกว่า license มาก่อน ให้คิดซะว่ามันคือกุญแจดิจิทัลสำหรับหนังสือเล่มนั้นโดยเฉพาะเลย พอกดเปิดไฟล์ license นี้ในแอปอ่านหนังสือปั๊บ แอปมันก็จะวิ่งไปคุยกับเซิร์ฟเวอร์ทันทีเลยครับ เพื่อเช็คว่า เอ๊ะ กุญแจดอกนี้ของจริงหรือเปล่า พอเซิร์ฟเวอร์บอกโอเคปุ๊บ แอปก็จะขอรหัสลับจากเรา ซึ่งก็คือ password ที่เราตั้งไว้นั่นแหละครับ พอกรอกรหัสถูกปุ๊บ เรียบร้อย หนังสือก็จะถูกปลดล็อกให้เราอ่านได้ทีละบทๆเลยครับ
ไอตอนที่แอปมันวิ่งไปคุยกับเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เบื้องหลังมันเหมือนมีการส่งข้อความคุยกันแบบนี้เลยครับ แอปก็จะถามไปว่า เฮ้เพื่อน license ใบนี้ยังใช้ได้อยู่ไหม เซิร์ฟเวอร์ก็จะตอบกลับมาทันทีเลยว่า สบายมากทุกอย่างโอเค ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเร็วมากนะครับ แค่พริบตาเดียวเอง ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับ เวลาเราอ่านเนี่ย ตัวแอปมันไม่ได้ถอดรหัสหนังสือทั้งเล่มออกมานะครับ แต่มันจะถอดรหัสเฉพาะบทที่เรากำลังอ่านอยู่แค่นั้นจริง ๆ แล้วก็ทำในหน่วยความจำชั่วคราวของแอปด้วยนะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าจะไม่มีไฟล์หนังสือเวอร์ชั่นเต็มที่แบบไม่ได้ป้องกัน ไม่ได้เข้ารหัส ถูกเก็บไว้ในเครื่องของเราเลยแม้แต่นิดเดียว โอ้โห นี่มันคือการปิดประตูใส่หน้าการก๊อปปี้แบบ100%เลยครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ซื้อขาดล่ะ แต่เป็นการยืมมาจากห้องสมุดดิจิทัลที่มันมีกำหนดเวลาคืน แบบนี้ LCP จะจัดการยังไง เรื่องนี้บอกเลยว่าเขาคิดมาดีมากค่ะ ผมว่าคนที่ยืมหนังสือดิจิตอลบ่อยๆ ต้องเคยเจอ 2 เหตุการณ์นี้แน่ๆ 1 คือ โอ้โห อ่านยังไม่จบเลย แต่จะหมดเวลายืมแล้ว ทำไงดี กับอีกแบบคือ อ่านจบเร็วมาก อยากจะรีบคืนให้คนอื่นยืมต่อ LCP มีทางออกให้ทั้งสองสถานการณ์นี้เลยครับ ง่ายมากๆ ครับ ถ้ายังอ่านไม่จบใช่ไหม ไม่มีปัญหาเลย ก็แค่กดปุ่มต่ออายุการยืมในแอปได้เลยครับ ง่ายๆ แค่นั้น แต่ถ้าอ่านจบแล้ว อยากจะเป็นคนดี ส่งคืนหนังสือก่อนกำหนด เพื่อให้คิวถัดไปได้อ่านเร็วขึ้น ก็แค่กดปุ่มส่งคืน จบเลยครับ ง่ายและสะดวกมากๆ โอเคครับ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันคือการป้องกันการแชร์กันแบบไม่ได้ตั้งใจเท่าไหร่ แต่ถ้ามันเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงกว่านั้นล่ะครับ อย่างเช่นการจงใจเอาไปปล่อยในเว็บเถื่อนเลย แบบนี้จะทำยังไง ลองนึกภาพตามนะครับ มีคนคนหนึ่งซื้อหนังสือไป แล้วเอาทั้ง license หรือกุญแจของเราเนี่ย พร้อมกับรหัสผ่าน ไปโพสต์ลงในเว็บใต้ดิน ให้ใครก็ได้เข้ามาโหลดไปใช้ฟรีๆ โอ้โห นี่คือฝันร้ายที่สุดของผู้จัดจำหน่ายเลยนะครับ เพราะการซื้อแค่ครั้งเดียว อาจกลายเป็นการเปิดประตูให้คนเข้ามาอ่านฟรี เป็นพันๆ หรือหมื่นๆ คนเลยก็ได้ และนี่คือท่าไม้ตายของ LCP ครับ มันคือสิ่งที่เรียกว่าการเพิกถอนหรือ revocation ถ้าผู้จัดจำหน่ายตรวจเจอว่าไอ้เจ้า license หรือกุญแจดอกนั้นน่ะมันหลุดออกไปแล้วนะ เขาสามารถกดปุ่มเดียว เพื่อปิดสวิตช์กุญแจดอกนั้นจากระยะไกลได้ทันทีเลยครับ ไม่ว่ากุญแจดอกนั้นจะถูกก๊อปปี้ต่อไปอีกกี่ร้อยกี่พันครั้ง มันก็จะกลายเป็นแค่ไฟล์ที่ไม่มีค่า เปิดอะไรไม่ได้อีกต่อไปเลย พอเห็นการควบคุมระดับนี้แล้ว มันก็ชวนให้เรากลับมาคิดเหมือนกันนะครับว่า ในโลกดิจิตอลแบบนี้ที่ทุกอย่างสามารถถูกปิดสวิตช์ได้จากระยะไกลคำว่าการเป็นเจ้าของที่เราเคยเข้าใจกันมา ความหมายที่แท้จริงของมันคืออะไรกันแน่